ในกี่ยุคกี่สมัยใครๆก็ชอบบราวนี่นะครับและสำหรับคนที่ห่วงใยสุขภาพนี่คือบราวนี่ในสูตรของคุณครับสำหรับการอบบราวนี่นะครับผมใช้ถาดประมาณนี้ครับนะฮะแล้วก็ทาเนยรองกระดาษไขไว้ให้เรียบร้อยส่วนเตาอบของเราก็ตั้งไว้แล้วที่อุณหภูมิ150 องศาไข่2ฟองครับผมเราใช้แต่น้ำตาลทรายแดงครับ ตีให้ขึ้นฟูครับ ผมก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วยวานิลาครับ ใส่น้ำลงไปครับ ตามด้วยเนยละลายครับ และสำคัญที่สุดนะครับสำหรับคนห่วงใยสุขภาพนะครับใยอาหารและก็โปรตีนจากกากถั่วเหลืองครับตีให้เข้ากันอีกครั้งครับ และในส่วนประกอบของแห้งนะครับผมก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีผงฟูนะครับเราใส่รวมกันไว้เลย แล้วก็มีผงโกโก้ครับแล้วครับเราจะเอาทุกอย่างมาล่อนลงไปครับ แป้ง ผงโกโก้ คนให้เข้ากันดีครับ เข้ากันดีแล้วนะครับผลก็ใส่ลงไปในถาดครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยถั่ววอลนัทนะครับ ซึ่งถั่ววอลนัทที่พลใช้เป็นวอลนัทดิบนะครับเพราะว่าเราต้องนำไปเข้าอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำเข้าอบครับบราวนี่ของพลได้แล้วครับหลังจากนั้นนะครับเราจะต้องพักเขาให้เย็นลงก่อนที่จะนำออกจากถาดนะครับในระหว่างรอบราวนี่นะครับเรามาทำซอเบต์กันดีกว่าครับซอเบต์ตัวนี้จะเป็นซอเบต์ช็อกโกแลตแต่จะเป็นซอเบต์ที่ใช้นมถั่วเหลืองนะครับที่เราทำกันนะครับมาแทนครีมครับส่วนประกอบไม่มีอะไรมากเลยครับผงโกโก้น้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาวที่เหลือก็คือนมถั่วเหลืองแบบไม่หวานนะครับพลใส่ทุกอย่างลงไปผสมกันเลยครับ ถ้าเผื่อเราใช้มือคนนะครับบางทีผงโกโก้ก็ยังจะจับกันเป็นก้อนเพราะฉะนั้นพลจะใช้ ตัวมิกเซอร์ที่เป็นแบบมือถือนะครับหัวตีอันนี้ฮะจะเป็นเหมือนซุป blender นะครับเอาไว้ปั่นซุปอะไรได้แค่เสียบแค่นี้ครับ ได้แล้ว เนียนดีแล้วเอามาตั้งไฟนะครับ พอเดือดก็ลดไฟลงนะครับแล้วเราก็เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วเคี่ยวอยู่อย่างเงี้ยนะครับประมาณ15นาทีนะครับ ความเข้มข้นของเขาประมาณน้ำเชื่อมคุณผู้ชมลองดูนะครับ เห็นไหมครับจะไม่ใสทีเดียวจะหนืดๆนิดหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าเราเอาเทอร์โมมิเตอร์วัดนะครับ เขาจะอยู่ที่97องศาเซลเซียสครับ หลังจากนั้นก็ยกออกจากความร้อนได้เลยครับแล้วก็พักให้เย็นลงที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเครื่องทำไอศครีมแล้วล่ะครับจริงๆแล้วหลักการในการทำไอศครีมนะครับไม่ได้เรื่องยากอะไรเลยทีเดียวนะฮะคือตัวเนี้ยที่พลใช้จะต้องบอกว่าเป็นเครื่องทำไอศครีมที่เร็วมากใช้เวลาแค่ประมาณ5นาทีเองนะครับหลักการเขาก็คืออย่างนี้ครับตัวโถของเขาใช่ไหมครับเขาจะปล่อยความเย็นมารอบข้างครับแล้วเขาก็จะมีใบพัดที่หมุนคอยปาดไอศครีมนะครับพอไอศครีมแข็งถึงระดับหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถจับอากาศได้ตัวไอศครีมก็จะฟูขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วล่ะครับเราให้ เครื่องทำไอศครีมทำหน้าที่นี้แล้วกันนะครับ เอาละล่ะ แค่5นาทีนะครับเรียบร้อยแล้วครับ คงจะทำเมนูนี้ไม่ได้เลยครับถ้าเผื่อสมมุติพลไม่ได้เครื่องไอศครีมตัวนี้มานะครับต้องขอขอบคุณบริษัทไฟโกนะฮะที่เอื้อเฟื้อเครื่องให้เราด้วยนะครับเอาละครับข้อดีของเจ้าถังตัวนี้ก็คือว่าเขาจะเก็บรักษาความเย็นอยู่อย่างนี้ครับถ้าเผื่อเรายังไม่ทานเนี่ยนะฮะไอศครีมเราก็จะเย็นอยู่ในถังอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใจร้อนในการที่เราจะมา plating จานของเราครับเอาละครับทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับพลโรยโกโก้ที่จานของเราเล็กน้อยนะครับ แล้วก็บราวนี่ถั่วเหลืองนะครับ เสิร์ฟกับ นี่เลยครับไอศครีมซอเบต์ช็อกโกแลตของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็เป็นหน้าตาของบราวนี่ถั่วเหลืองกับซอเบต์ช็อกโกแลตที่พลนำมาฝากในวันนี้ครับ